ย้อนฟังณเดชน์เจอยาย่าครั้งแรกตรงสเปคแต่ไม่กล้าคุยด้วยเพราะ ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วหลังลุ้นกันมานานระหว่างณเดชน์คูกิมิยะกับยาย่าอุรัสยา เส้นทางความรักตลอด 12 ปีของทั้งคู่ราบรื่นมาตลอดไม่มีเรื่องเสียหายหรือถูกเมาเสียหายเลย ซึ่งวันนี้วันที่ 6 มิถุนายน 66 เราจะพาทุกคนไปย้อนฟังโมเมนต์ที่ณเดชน์เจอยาย่าครั้งแรก เห็นปุ๊บรู้เลยนี่แหละสเปคแต่ไม่กล้าคุย โดยหนุ่มณเดชน์เคยเล่าไว้ในรายการแชร์โลมา F0.100 พิธีกรคือนิกกี้ณฉัตรโดยเขาบอกว่า สเปคผู้หญิงเลยคือคนที่เป็นแฟนอยู่ในตอนนี้ ครั้งแรกที่เจอหน้ายาย่ายังไม่ได้รู้สึกว่าชอบ เพราะเราไม่กล้าคุยไม่กล้ามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานมาก รู้สึกว่าเขาเป็นฝรั่ง ไม่รู้ว่าพูดไทยได้ไหมและเราก็ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษ โมเมนต์ที่เจอยาย่าครั้งแรกไม่ได้คิดอะไรเลยจนกระทั่งทำงานด้วยกัน รู้สึกว่าเขาดูแลเราเหมือนกับที่เราดูแลเขา ตอนนั้นเขาไม่คิดก็ช่างแต่เราคิดไปแล้ว เรารู้สึกมีความสำคัญขึ้นมาแล้ว เขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก มารยาทดีพูดเพราะอบอุ่น แคร์คนรอบข้างวางตัวดีมาก ตอนจีบก็ขอเบอร์เขาตอนขอเบอร์ใจสั่นตื่นเต้นมาก ขอในวันที่ปิดกล้องละคร